กรรมการพร้อม ผู้เข้าแข่งขันพร้อม 5 4 3 2 1 Let's go
ครับเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับสีน้ำเงินออกมาก่อนครับแต่รู้สึกสีแดงจะเร็วกว่านะครับ ว่ายังไงครับ
โอเคลูกนี้เจาะไม่เจาะสายหัวไปแล้ว
ไม่เอาครับไม่เอาครับวางแล้ว
วางโอ้โหเจาะได้นะครับ
สีแดง retire หรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
retire ครับสีแดงก็ retire เหมือนกันครับ
ตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องการแยกสีนะครับใช้สายเท้าเจาะ
โอ้
retire แล้วนะครับตอนนี้
สีน้ำเงินก็เริ่มทำคะแนนนะครับตอนนี้จะไปพลิกกล่องแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่ครับ หนีครับ
รู้สึกว่าดีเจจะเปลี่ยนอารมณ์บ่อยมากนะครับ
มาไหมครับ
ไม่เอา
สีแดง
ไฟไม่ติดไงฮะ
อ๋อ
สีน้ำเงินไฟไม่ติดเลยเปลี่ยนไปพลิกอีกแท่นหนึ่งนะครับ วางลูกนี้
อ้าวตกครับบังคับ retire ครับ
เลื่ อมฮะเลื่อมผ่านไหมครับต้องดูจังหวะถอยโอ
ผ่านครับโอ้โหกรรมการให้คะแนนครับได้4คะแนนนะครับสีแดง
้
ช้าครับแต่ชัวร์ตอนนี้
ครับ
ค่อยๆไปนะครับ
เน้นความแน่นอนนะครับ
ข้างหลังเราจะเห็นแผงวงจรเยอะแยะเลยนะครับ
ครับผม
เหมือนผ้าคลุมของแบทแมนครับ แต่มีเห็นของก็ไม่ใช่
จินตนาการอันสูงส่งของคุณออสนะครับยึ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 บ
ครับผม โอ้ย
ซอยถี่ยิบเลยนะครับ โอเคนะฮะ
ขอ retire ครับสีแดงสีน้ำเงินก็
ครับผม
retire นะครับ
ตอนนี้รู้แล้วครับว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ
สงสัยสีแดงพรุ่งนี้ถ้าเป็นสีน้ำเงินคงจะเปลี่ยนฟิวเจอร์บอร์ดข้างหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับ
ครับผมโอ้โหคุณจะทำขนาดนั้นเชียวหรือ
ใช่ครับเพื่อความสมจริงนะครับ
ตอนนี้สีแดงค่อนข้างที่จะยิ้มนะฮะเพราะว่าคะแนนเขานำนะครับ
ครับผม
สีแดงไม่
ไปแล้วครับจะไปพลิกกล่องครับขอ
ครับ
retire ครับสีแดงสีน้ำเงินก็รู้สึกจะ retire พร้อมกันตลอดเลยนะครับ
ครับสำหรับที่ว่านะครับนั่งได้เลยนะฮะ ตอนนี้คุณการบูลเนี่ยรู้สึกจะหายไปจากวงการนานแล้วนะครับ อยู่ทางไหนรายงานตัวด้วยนะครับ นะครับผมว่าคุณการบูลไปซื้อลูกโป่งนะครับ ช่วงนี้เวลาก็เหลืออีกแค่17 วินาทีครับ อย่าทำลายกำแพงนะฮะ โอ้ยมีลุ้นมีลุ้น สีแดงขอหยุดนะครับได้ครับปิดเลยครับเหลืออีก45 นาทีครับ
45 วิ
45 วินาที
โอ้โหพี่แข่งเช้าเลยเนี่ยเฮีย
ครับ ยังไงครับยังมีเวลาอีก30 วินาทีครับสำหรับการแข่งขันในคู่นี้นะฮะ ต้องมาดูนะฮะโอกาสที่จะพลิกแท่นสลามไปหยุดหน้าแท่นครับแล้วก็หมุนกลับมานะ ครับยังไม่ใช่นะเพราะไฟด้านหน้าแท่นไม่ติดนะครับต้องไปวิ่งแท่นนะครับ แล้วเขาก็จับครับมาดูการวิ่งในรอบนี้ครับเหมือนจะติดไหมครับ
3 2
จะไม่ติดนะฮะ
1หมดเวลาการแข่งขันครับ
ปิดหุ่นเลยครับปิดหุ่นเลยนะครับ ปิดหุ่นเลยนะครับไปทำเมนูอื่นนะฮะ
อย่าให้มันทำลายสนามได้นะครับ